สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็มีสินค้ามาแนะนำมารีวิวให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับจะเป็นปากกาวัดแรงดัน ไฟฟ้านะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหรือว่าไฟบ้านนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ มีดียังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นปากกาวัดแรงดันไฟนะครับโดยที่ไม่ต้อง สัมผัสกับ ตัวสายไฟเลยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับจะมีไฟฉายมาให้ ด้านบนตรงนี้จะเป็นไฟฉายนะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้ปากกา หรือว่าไขควงวัดไฟแบบนี้อีกต่อไปนะครับไม่ต้องใช้นะครับใช้แบบนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับ ใส่ถ่าน สาม เอ แค่สองก้อนนะครับ ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนหมุนเปิดใส่ถ่านตรงนี้ได้เลย ได้เตรียมถ่านไว้แล้วนะครับ สาม เอ สองก้อน ใส่ตามรูปได้เลย ปิดฝาหมุนเกลียว แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน กดปุ่ม สีแดงนะครับเป็นปุ่ม on off นะครับปุ่มนี้นะครับกดแช่ไว้นะครับ เครื่องก็จะดังติด แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แสดงที่สัญลักษณ์คำว่า power ปุ่มล่างสุดจะเป็นปุ่มไฟฉาย กดหนึ่งครั้งไฟฉายจะทำงาน กดหนึ่งครั้งไฟฉายจะปิด เอช แอล จะเป็น ปุ่มตรวจจับแรงดันไฟฟ้า แบบใกล้ แบบไกลนะครับตัวนี้นะครับถ้าไม่กดนะครับถ้าไม่กด จะต้องนำปากกาไปแย่ ในรูปลั๊กไฟ นะครับ ถ้ากด อยู่แค่ ปากรูนะครับก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับจะเป็นโลกับไฮนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโลกับไฮประมาณว่าเช็คแบบระยะห่างก็ได้นะครับจะตรวจจับคลื่นทันทีนะครับเดี๋ยวไปทดสอบกัน เดี๋ยวผมจะใช้ไขควง วัดไฟแบบธรรมดา วัดให้ดูก่อนนะครับด้านบนนะครับจะเป็นช่องลาย เสียบเข้าไปจะมีไฟแบบนี้ นิวตันจะต้องไม่มีไฟ เส้นลายจะต้องมีไฟแบบนี้ ถือว่าใช้งานได้ปกติ ต่อไปจะทดสอบโดยใช้ปากกา วัดแรงดัน จิ้ม ตัวปลายตัวนี้นะครับไปในช่องลายหรือนิวตันก็ได้ อันนี้ผมจะเสียบในช่องนิวตันนะครับ ก็จะมีเสียงร้องตีดตีดนะครับแบบช้าๆนะครับถ้าร้องแบบนี้นะครับแสดงว่าช่องนี้หรือสายเส้นนี้เป็นสายนิวตันนะครับ ต่อไป จะเสียบเข้าไปในช่องลาย ถ้าร้องติดๆรัวๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟสีแดงนะครับก็คือช่องนี้นะครับจะเป็นช่องสายไลน์นะครับหรือช่องที่มีไฟนั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่ะต่อไปนะครับผมจะกดโหมด เอช แอล นะครับหรือว่าตรวจจับแบบระยะไกลนั่นเองนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเอาไปใกล้ๆนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถตรวจจับได้แล้วนะครับว่า รูนี้ช่องนี้นะครับเป็นนิวตรอนนะครับคุณผู้ชมนะครับขยับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวช่องลาย นี่ครับ ยังไม่ได้เยเข้าไปนะครับแค่อยู่ปากนะครับก็จะลองติดติดติดขึ้นมาทันทีนะครับ ให้รู้ว่าช่องบนนะครับเป็นเส้นลายนั่นเองนะครับสามารถตรวจเช็ค สายได้ด้วยนะครับ สามารถตรวจเช็คสายนะครับหา ว่าไฟวิ่งปกติไหมนะครับ ร้องตีดๆช้าๆนะครับก็คือ จะเป็นเส้นนิวตันร้องตีดรัวๆนะครับมีไฟสีแดงก็จะเป็นเส้นลายนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายช่างไฟต้องมีนะครับคุณพ่อบ้านต้องมีไว้นะครับเป็นปากกาวัดแรงดันนะครับ หาเส้นลายเส้นนิวตรอนนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เป็นไขควงนะครับหรือจะใช้คู่กันก็ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใช้คู่กันนะครับจะใช้คู่กัน ราคานะครับราคาแค่หนึ่งร้อยหกบาทนะครับราคาแค่หนึ่งร้อยหกบาท วัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างหนาอยู่นะครับพลาสติกค่อนข้างหนานะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับ สินค้าต่างประเทศบอกไว้ก่อนต่างประเทศนะครับในไทยก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้มันผมอยากได้ที่ราคามัน ถูกนะครับอยากได้ราคาถูกนะครับส่งช้าไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ได้ถูกนะครับอันนี้ก็แค่ร้อยหกบาทนะครับถ้าในไทยนะครับก็ร้อยต้นๆร้อยกลางๆแค่นั้นเองนะครับต่างกันไม่เยอะนะครับต่างกันประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเองนะครับคุณผู้ชม ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับมีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันเข้ามาได้เลยเกี่ยวกับการใช้งานนะครับใช้งานง่ายพกพาสะดวกสามารถ ใส่กระเป๋าเสื้อได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีที่หนีบนะครับที่หนีบที่เหน็บนะครับตรงนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับคุณผู้ชมช่างไฟคุณพ่อบ้านต้องมีไว้นะครับ ส่วนผมนะครับก็เป็นพ่อบ้านนะครับช่างไฟ สมัครเล่นนะครับช่างไฟสมัครเล่น อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ รีวิวให้ดูเป็นแนวทางนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ